สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามานำเสนอล้อแฟชั่นกันนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแฟชั่นของ Lenso ตระกูล Project D นะครับห้ารูหนึ่งร้อย นะครับล้อตัวนี้เป็นล้อขอบสิบเจ็ดนะครับถอดออกจากรถโตโยต้าเซียนต้าเมื่อเช้านี้เลยนะครับผมเชิญคุณลูกค้ามานะครับลูกค้าทำรถกลับเดิมไว้ใช้ก็เลยถอดล้อตัวนี้ออกนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อนะ นะครับ ล้อตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับมีตา Lenso อยู่ นะครับแล้วก็เป็นขอบสิบเจ็ดนะครับกว้างเท่าไหร่เอ่ยเจ็ดนิ้วนะครับออฟเซ็ตตัวนี้ อ่าออฟเซ็ตตัวนี้อยู่ที่ไหนอันนี้เลือนลางนะครับมองไม่เห็นนะครับผม อ่านะครับแต่เอาเป็นว่าคร่าวๆก็น่าจะประมาณเท่าไหร่ครับคุณอ๋องสามสิบแปดไหม
ประมาณนะครับสามแปด
น่าจะประมาณนั้นแหละนะครับผม
ใช่รถเก๋งครับ
ตัวนี้นะครับล้อแท้นะ นะครับ ถามว่าล้อตัวนี้นะครับใส่รถอะไรได้บ้างก็อย่างที่ผมบอกนะครับอัลติสวิทพรีอุสโคล่าเซนต้า นะครับอยากได้ล้อหน้ากว้างนะครับมันจะตรงนี้แหละที่ล้อเดิมบางรายมันตอบโจทย์ไม่ได้ นะครับก็มาหาล้อตัวนี้ไปใส่ได้นะครับห้ารูร้อยก็หาล้อใส่ยากนะ นะครับเพราะว่าจะใช้ร่วมกับล้อห้ารูทั่วไปไม่ได้ นะครับยกชุดราคาไม่แพงสนใจสอบถามมาได้เลยนะ นะครับร้านเรานะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระรามสอง บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกัน นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ